สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ สำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศกระทรวงการคลังสหรัฐ ได้ออกมาตรการคว่ำบาตรเครือข่ายสแกมเมอร์ขนาดใหญ่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหลอกเอาเงินหลายพันล้านดอลลาร์จากชาวอเมริกัน โดยกระทรวงการคลังสหรัฐประกาศคว่ำบาตรบุคคลและบริษัทกว่า สิบเก้า แห่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครอบคลุม เก้า ศูนย์สแกมเมอร์ในชเวโกโก เมียนมา แล้วอีก สิบ ศูนย์ในกัมพูชาค่ะ โดยระบุบอกว่าเป็นเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ระดับอุตสาหกรรม ที่สร้างความเสียหายให้กับพลเมืองชาวอเมริกันกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมา แต่ว่าเบื้องหลังการคว่ำบาตรคุณผู้ชมมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การจัดการธุรกิจสแกมเมอร์เท่านั้นค่ะ หากนี่ยังสะท้อนในเรื่องของการเมืองเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ซึ่งกัมพูชาภายใต้การบริหารงานของฮุนมาเนตและฮุนเซนผู้พ่อนะคะ ก็ยังเป็นคนที่กุมอำนาจตัวจริง แล้วก็กำลังเดินเกมนกสองหัวบ่าวสองนาย ระหว่างจีนกับรัสเซียและสหรัฐด้วยซึ่งกัมพูชานั้นถูกจับตาค่ะว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางใหญ่ของธุรกิจสแกมในอาเซียนนะคะ อันนี้เรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งฐานปฏิบัติการจำนวนมากเนี่ย ก็มีการไปชุบตัวใหม่ค่ะ ทั้งคาสิโน โรงแรม โครงการลงทุนนะคะ ซึ่งเบื้องหลังธุรกิจเหล่านี้นะคะ มันก็คือ call center หลอกลวงออนไลน์ และมีการค้ามนุษย์นั่นเองโดยเฉพาะในเมืองหลวงนะคะ ในแหล่งท่องเที่ยวและเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย มีสแกมเมอร์อยู่มากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเครือข่ายที่ถูกสหรัฐเจาะได้นะคะ ได้แก่ ที ซี Capital ค่ะ ที ซี Capital เนี่ยเป็นเจ้าของ Golden Sun Sky Casino และ Hotel นะคะ ซึ่งเบื้องหน้าเป็นคาสิโนนะคะ เบื้องหลังเป็นสแกมเมอร์นั่นเองค่ะ และอีกที่หนึ่งนะคะ เค บี Hotel ค่ะ ซึ่งไปเชื่อมโยงกับนักลงทุนจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ก็คือจีนเทาเนี่ยแหละค่ะ มีสายสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจการเมืองในกัมพูชาค่ะ แล้วก็รายได้จากธุรกิจสีเทาเหล่านี้ ถูกมองว่ามันคือท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของตระกูลฮุนในการคงอำนาจเอาไว้ค่ะ มาทางด้านของเมียนมากันบ้าง ไหนๆที่จะกวาดล้างกัมพูชาแล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้เว้นเมียนมานะคะ ที่ชเวโกโกค่ะ คือแหล่งรวมทุนจีนและกองกำลังชาติพันธุ์ในฝั่งเมียนมานั้นนะคะ ชเวโกโก เมืองชายแดนติดไทยเมียวดี เป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจที่กลายสภาพเป็นฐานสแกมใหญ่ คุมโดยกองทัพ Karen National Army ค่ะ หรือ เค เอ็น เอ ร่วมกับนักลงทุนจีนนะคะ และบริษัทยาไตอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งกรุ๊ปนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ถูกแฉว่ามีการฟอกเงิน ค้ามนุษย์ และสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับธุรกิจผิดกฎหมายด้วย ซึ่งเรื่องราวต่างๆนี้นะคะ นักวิเคราะห์เขามองว่าฮุนมาเนต จีน แล้วก็รัสเซีย ร่วมมือกันจุดชนวนให้สหรัฐนั้นเอาคืน นักวิเคราะห์บางรายค่ะ เขามองว่าการเคลื่อนไหวของสหรัฐในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องคุ้มครองประชาชนอเมริกัน จากการถูกสแกมเมอร์เท่านั้นค่ะ แต่นี่มันคือเกมตอบโต้ทางการเมือง หลังไม่นานมานี้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชา เข้าไปพบกับผู้นำจีนและรัสเซีย พร้อมกับประกาศชัดเจนค่ะว่าจะสานสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสองมหาอำนาจที่เป็นคู่แข่งโดยตรงของสหรัฐอเมริกา และการส่งสัญญาณเลือกข้างของกัมพูชานี้เองค่ะ ทำให้วอชิงตันเนี่ยมองว่าตระกูลฮุนกำลังเล่นเกมสองหน้า ใช้จีนและรัสเซียเป็นหลักประกันอำนาจ ขณะเดียวกันก็ยังต้องการผลประโยชน์จากตะวันตก การคว่ำบาตรครั้งนี้ค่ะ ก็เลยถูกตีความมาว่านี่คือคำเตือนแรงจากสหรัฐนะ ว่าหากกัมพูชายังเล่นบทบ่าวสองนายแบบนี้ อาจจะต้องจ่ายราคาแพงกว่านี้ก็ได้ แม้ฮุนมาเนตจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการก็จริงค่ะ แต่ว่าเครือข่ายอำนาจและผลประโยชน์จากอุตสาหกรรมสแกมในกัมพูชานั้น ยังคงถูกเชื่อมโยงกับฮุนเซน อดีตผู้นำผู้ครองอำนาจยาวนานกว่า สามสิบแปด ปี มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าเงินทุนจากธุรกิจสีเทาและเครือข่ายคาสิโนออนไลน์ในกัมพูชานั้น เป็นหนึ่งในเส้นเลือดใหญ่ที่ค้ำยันราชวงศ์ตระกูลฮุนมาอย่างยาวนาน สรุปก็คือการคว่ำบาตรครั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นแค่ปราบสแกมเมอร์เท่านั้นนะคะ แต่ว่านี่ก็คือเกมมหาอำนาจในอาเซียนค่ะ ที่กัมพูชากลายเป็นสมรภูมิใหม่ สหรัฐก็กำลังส่งสัญญาณนะคะว่าพร้อมแล้วที่จะเล่นเกมแข็งกับตระกูลฮุน หากยังเลือกเดินสายใกล้ชิดกับจีนและรัสเซีย ก้าวต่อไปเนี่ยก็เลยไม่ใช่แค่ชะตากรรมของศูนย์สแกมเมอร์ในกัมพูชาและเมียนมาเท่านั้นนะคะ แต่ว่านี่ยังเป็นบททดสอบเส้นทางการทูตของบ่าวสองนายของฮุนมาเนตค่ะ ว่าจะรักษาสมดุลได้จริง หรือจะทำให้กัมพูชากลายเป็นเป้าหลักของแรงกดดันจากตะวันตก